วันนี้พี่ลีฟเลี้ยงนะคะ
แล้วหงอ่ะ
หงบินสูงไงครับผม เนื้อออสเนื้อออส เนื้อนะครับ เราต้องลวกแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ กินได้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเรากินแค่นี้นะครับแป๊บ โอชิ ซาลองเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปาครับ ก็กินคำเล็กๆพอครับ ของทอดนะของทอดก็มีนะครับ
มุมมาม Channel
พูดอะไรอ่ะ
มุมมาม Channel
อันนี้เป็นเกี๊ยวตรงแบบว่า เกี๊ยวซ่า
ลีฟมาใส่ไหม
เกี๊ยวส่งเกี๊ยวซ่านะครับ แต่ตอนนี้ไม่หายซ่านะครับ อยู่ในจานแล้วเรียบร้อยโดน
จะติดเฉพาะพี่ลีฟเลย
อรุณ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่มันมีไส้เป็นไส้ชีสไส้ ช็อกโกแลต แต่มันร้อนมากครับ กินเลยไม่ได้ เอาวางไว้ก่อน ครับเนื้อเด็ดเนื้อออสครับเนื้อออส เขียนว่าเนื้อ ออสเมียนอ๋อไม่ใช่
เมียนแปลว่าไม่มี
<laughs> เรามาโดนหมูเด้งกันดีกว่าครับ หมูเด้งมาแล้ว อ๋อวันนี้ก็กินเป็นตัวอย่างนะกินได้ไม่ค่อยเยอะนะ ร้าน สุกี้ลงหม้ออรัญญประเทศครับ
พี่ลีฟเคยมากินยัง
ยังครับ อันนี้ครั้งแรก ถือว่าดีครับ จัดว่าเด็ด เพื่อนๆตามมาตำกันได้นะ ของเยอะครับ เป็นร้านห้องแอร์นั่งสบายๆ แล้วก็ชิลๆกินไป อันนี้เป็น อะไร อุ้ย ขอโทษครับ <laughs> ถือไหมครับ ถ้าไม่ถือก็ใส่ปากเอาครับ มุมมาม Channel บางคนอาจจะบอกว่ามุมมาม Channel อาจจะไม่เหมาะ อาจจะเป็นตะกะตะกาม อย่าใช้คำนั้นเลยครับ เกรงใจ เรากินเนื้อแล้วเราก็ต้องกินผักบ้างนะ อันนี้มีหยกก็มีนะฮะ มีหยกก็มี
ของเยอะไหมพี่ลีฟ
ของใช้ได้ครับ เยอะใช้ได้เลย ฟองเต้าหู้ครับ อาจจะกินไปหลายคำแล้วเพิ่งบอกนะฮะ เห็นมันเละๆเละๆคืออะไรฮะฟองเต้าหู้ครับ เต้าหู้ปลา จริงๆพวกปลาหมึกอะไรอย่างนี้เขาก็มีนะฮะ แต่ผมไม่ได้หยิบมานะ มีปลาหมึกมีกุ้ง ดีวันนี้เราจะกินสายนี้นะครับ สายเนื้อ เนื้อเราก็จุ่มๆนะฮะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ใส่ปากเลยครับผม เนื้อเขาอย่างดีนะ นุ่มมาก ที่บอกว่าร้อนๆนะฮะ ก็ยังร้อนอยู่นะฮะ วางไว้สัก หมูเด้งอีกคำนึงนะฮะ แล้วก็ต้องเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ ผักกับเนื้อนะฮะ เมื่อกี้เรากินเนื้อไปประมาณ10คำนะฮะ เราก็กินผักไปคำหนึ่งใช่ไหม อุ้ย <laughs> ปลามันดิ้นครับลงไปข้างล่างอีกแล้ว เมื่อกี้เรียกตลกแดกนะฮะ หลายคนมาค้านนะครับบอกว่าไม่ใช่ตลกแดกครับเมื่อกี้เรียกตะกะแดก ครับผมจะเรียกอะไรก็เรียกเลยครับ นี่เต้าหู้ นี่นะครับสไลด์วากาเมะนะฮะ สไลด์วากาเมะลงเลย อันนี้เส้นปลานะฮะเส้นปลา ลงไปลงไปหลายๆคนถามว่าคนมากินด้วยรังเกียจไหมนะ เขาทนครับผมเขาต้องอดทน เติมน้ำกระดูกด้วยครับ นี่ครับระหว่างที่เรากินก็พนักงานก็จะเดิน บริการให้นะ เติมน้ำซุป ดีเลยครับผม ราคาก็ไม่แรงนะครับ น้ำก็มีเยอะนะครับ refill นะฮะ น้ำสตรอเบอรี่ก็มีนะ น้ำปั่นก็มีนะฮะ กินแล้วก็รักษามารยาทครับกินคำเล็กๆครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับถ่ายทำเรื่องรองนะครับ ส่วน คนจ่ายตังค์นะครับ ต้องหันไปนู่นนะ นี่นะครับเจ๊นะครับเจ๊จ่ายครับเจ๊จ่าย หมูนี่เราต้อง ลวกนานๆหน่อยนะครับเพราะว่ากันหูดับครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยลวกแป๊บเดียวครับนุ่มอร่อยนี่ครับสามชั้น พูดถึงหน้าพาลุงไก่มาร้านนี้มากกว่าเนาะ คิวจะไม่ค่อยว่างนะ จริงๆก็ไม่ต้องโฆษณาให้เขาก็ได้นะครับตอนนี้ คิวแน่นมาก ถ้าใครมาแล้วบอกว่ามาจากช่องผมนะครับที่ร้านก็จะ ไม่มีอะไรครับไม่มีส่วนลดอะไรครับ ผมบอกแล้วว่ามันร้อนมากครับต้องระวังนะฮะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะครับเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลเขาจะมีแยกนะครับ เป๊ปซี่แบบ low sugar นะฮะกับเป๊ปซี่ธรรมดา มาครับสามชั้นสุกแล้ว เรากินได้เต็มที่นะครับพนักงานเขาเก็บถ้วยตลอดนะครับเขาจะไม่รู้หรอกว่าเรากินเยอะขนาดไหน ลุงไก่สนับสนุนเน้นนะครับ ก็จะได้ มีอะไรให้ มีคอนเทนต์ให้ได้ดูเรื่อยๆนะครับผม นี่ต้องขอบคุณลุงไก่มากๆนะ ผมไม่ได้ทำหกนะครับ น้ำมันกระเด็นออกมาจากหม้อนะฮะ มันแรงมากนะ หม้อเดือดดีมากครับ แป๊บเดียวสุก แป๊บเดียวสุก เส้นปลาดีครับ มีเส้นบุกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมเส้นบุกนะครับ ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดนะครับ พอดีนิ้วโดนคว้านไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ มันจะไม่ปกติครับ มันงอไม่ค่อยได้ ซาลาเปาฮะ ซาลาเปา ลูกที่3ครับ โอ้ตายแล้วครับ เราลืมว่าเราใส่เนื้อไว้นะฮะ ถ้านานเนื้อมันจะแข็งนะ
เหนียว
มันดูดซับพลังงานแล้วเนื้อมันจะเหนียว ก็ไม่เหนียวเท่าไหร่ ดีครับเนื้อร้านนี้ดีมาก
เป็นไร
ย้อน มันย้อนออกจมูกสถานการณ์อย่างนี้นะครับ นักกินไม่ต้องการเจอนะครับ เป็นอาการสำลักนะฮะ
อะได้
นะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แผนกล้องเลยครับ ของหมดแล้วนะฮะ เหลือ ลูกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะไปตบของหวานเป็น ไอศกรีมนะครับ ไปครับทุกคน ตบของหวาน นี่ครับ ก็ ตบท้ายด้วยไอศกรีมนะครับ ก็มีวานิลาช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ข้างล่างก็มีรสนมนะฮะ ผมไปครับทุกคน อันนี้ปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้ว แรกครับ
อิ่มไหมคะ
อิ่มมากๆครับ
อร่อยไหมคะ
ดีมาก สุดยอด
จะแนะนำคน สระแก้วมากินไหมคะ
ก็ ราคาไม่แพงนะครับ ก็รวมน้ำ refill นะครับ ก็ตกที่ประมาณ250 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอร่อยแล้วก็
คุ้ม
วัตถุดิบสดดีมากครับ
อืม โอเค
ก็ติดตามกันต่อนะครับว่า
จะพาไปกินที่ไหน
เราจะพาไปกินที่ไหนอีก ไปครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย